าดแห้งค่ะ
นี่ที่ ลอยตรงมาตรงสระน้ำนี่
ใช่กินบ่
ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ใช่ได้
ก็กินน้อยมาเป็นตัวกูนี่คุณถือไว้
สวัสดีค่ะ อิสานบ้านเฮามื้อนี้นะคะ สิพาทุกๆคนนะคะ มาหูจักวิธีการหมักเหล้าสาโทกันค่ะภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ ที่ใส่นะคะ มาตั้งหลายพันปีแล้วค่ะนะคะ ก็เลยอยากสืบสานนะคะ ไว้ให้ลูกให้หลานรุ่นต่อไปได้เบิ่งนะคะบ่ได้มีเจตนานะคะ เพื่อนะคะ เป็นการล่อแหลมว่าผิดกฎหมายนะคะ ไปเบิ่งนะคะ วิธีการเฮ็ดได้เลยค่ะ ซึ่งวิธีการเฮ็ดนะคะสิให้นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่เฮานี่แหละค่ะ คุณพ่อนะคะ ผู้คุณพ่อเจ้าของคลิปเป็นคนเฮ็ดแล้วก็เป็นคนสาธิตให้นะคะ ซึ่งนะคะ แล้วก็มีสูตรของเรานั่นแหละค่ะ ก็เลยอยากเก็บไว้นะคะ ไปเบิ่งไปติดตามชมได้นะคะ
บดจนมันเป็นแป้ง
บดให้มันเป็นแป้งเป็นผง ต่อมาก็สิเอาข้าวเหนียวที่นึ่งแล้ว
มันก็เศร้าให้มันแตกกันเลย
เซาให้มันแตกเอามาใส่มันแตกค่ะ
บดแป้งดีแล้วมันก็เอาแป้งมาห้อยๆคนไปเรื่อยๆจนมันทั่ว
กด นะคะ นี่เฮาก็ซาวเขามันแตกเม็ดนะคะยามเราผสมแป้งนี่มันค่อย เขา น้ำเข้าเนื้อค่ะ ค่ะ เฮาใส่ผักกระแยงในการขยำนี่มันสิบ่ติดมือเฮาเลยค่ะ เบิ่งค่ะ ประยุกต์เอาประยุกต์เอาค่ะ เอาไว้ยายทรายก็สิมาเอาผงแป้งโห้ยนะคะ
หลายกว่าแห้งแต่ของหน่อย
เฮ็ดพอเป็นวิทยาทาน
ดีเองกูจะเรียกกู
นี่ค่ะ ใส่ผักกาดหัวนะคะ ลงไปนำนะจ๊ะ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการคลั่นค่ะ ต่อมาเฮาก็สิเอาใส่ภาชนะ นะคะ นี่ค่ะ ภาชนะที่เราสิใส่นะคะ แนะนำว่านะคะให้นะคะ ภาชนะที่สะอาดนะคะล้างให้สะอาดนะคะ เพื่อป้องกันจุลินทรีย์อื่นมันสิมานะคะทำลายสาโทเฮานั่นเองนะคะ ต้องสะอาดนะคะ ไม่งั้นมันจะขึ้นเป็นดอกเห็ดอื่นค่ะ เฮาก็มาเกลี่ยมันสิบ่ดังมาเกลี่ยให้มันซ้ำๆกันนะคะ ปากให้มันซ้ำๆกัน โอเค ปิดฝาค่ะ การพาน้ำนะคะจะเป็นการหยุดนะคะ การเพิ่ม น้ำตาลภายในเขานะคะก็สิเปลี่ยนจากการนะคะสร้างน้ำตาลเป็นการ สร้างแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะรอเบิ่งนะคะสิมาพาน้ำกันนะคะถึงสิกินได้ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะมื้อนี้นะคะเฮาสิมานะคะทำการพาน้ำกันนะคะซึ่งการพาน้ำนะคะบอกอัตราส่วนนะคะการพาน้ำเฮาใส่แป้เฮาใส่เข่านี่ จักโลเฮากับพาน้ำนะคะ1 ลิตรค่ะนะคะอันนี้ใส่เข่าในการหมัก1 กิโลกรัมนะคะก็สิใส่น้ำในการพานะคะ1 ลิตรจ้า นะคะ อันนี้อยู่บ้านมีแนวตวงนะคะ แนวตวง นี่นะคะโอ้ดีค่ะ หอมค่ะ น้ำลายแตก <laughs> น้ำลายแตกอ่ะน้ำลายแตกนะคะ ในเบื้องค่ะ อียะ หอมนะแม่เนาะ มันฮ้อนค่ะแม่นแม่นแม่นค่ะช่วงนี้อากาศฮ้อนนี้ดีค่ะช่วงนั้น
แล้วเฮาก็เฮ็ดเฮาก็ใส่อันผลไม้นำ
ต้นเดือนพฤษภา ซอยกระตุ้นกันนะคะให้เป็นเร็วนั่นเองค่ะนะคะมาซอยกระตุ้นกันเนาะแม่นบ่แม่ อ่ะ เดี๋ยวหามือกล่องก่อนนะคะข้าวหนึ่งเด้อค่ะ <laughs> นี่400 มิลลิลิตรนะคะ ใส่ขวดลงไปค่ะให้ครบ มือใหม่หาเทสจังซี่นะคะท่านได้เซียน คันเซียนนี่เขากะเอาเลยค่ะ ว่าใส่น้ำเท่าใด มาตรฐานค่ะเฮาตวงเอาค่ะ นี่ค่ะน้ำ1 ลิตรนะคะนี่น้ำ1 ลิตรกับข้าวหมักเข้า1 กิโลกรัมค่ะต่อมามาเบิ่งวิธีการพาน้ำนะคะ ปิดก้อนหัวเราจะใส่ใบตองในการห้องนะคะเพื่อสีเทน้ำลงไปบ่ให้นะคะเข่ามาเข้านี่แตกค่ะ
ซึ่งการผ่าน้ำนะคะ เราสิผ่าทิ้งไว้ประมาณ4มื้อขึ้นไปนะคะ ซึ่งผู้ใดนะคะมักหวานหวานนะคะ แบบแม่หญิงก็ทิ้งไว้แค่4มื้อพอนะคะ แต่สำหรับสายผู้ชายนะคะก็7มื้อขึ้นไปค่ะ คันผู้ใดมัก รสชาติรุนแรงแหน่จักหน่อยนะคะ
จ้านะคะ ต่อมานะคะเฮาก็สีมานะคะ เป็นการนะคะพาน้ำแล้วเรียบร้อยเฮาก็สีมานะคะกรองเอาน้ำนะคะ ซึ่งนะคะขั้นตอนการพาน้ำนี่นะคะมันสิเฮ็ดให้ ขั้นตอนแรกที่เฮาหมักแป้งนะคะ เป็นหยังเฮาคือบ่พาน้ำไปพร้อมกันคือผสมน้ำไปพร้อมกันนะคะ มันสิเป็นเพราะว่าขั้นตอนแรกนี่เฮาสิหมักก่อนค่ะหมักให้นะคะ แป้งนี่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะคะ พอเฮามาพาน้ำนะคะพอมาพาน้ำมันก็สิเปลี่ยนจากการ เป็นน้ำตาลนี่กลับมาเป็นแอลกอฮอล์ค่ะนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าการพาน้ำนั่นเองค่ะ นี่จ้านี่จ้าอยู่ในกระปุกนี่เลยค่ะ นะคะ พี่นะคะ แอปเปิลค่ะ นะคะ สีสันสีนะคะหนา เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแผ่นงามนะคะเนี่ย แผ่นงามนะคะ จับแผ่นกันได้งามมากเลยจ้า คุณพ่อบอกว่านะคะ คราวนี้ค่ะสิมาซิมเบิงมาซิมเบิงมาซิมเบิง หวาน กินผลไม้ค่ะ เขาต้องกินใส่น้ำแข็งเขาค่อยฟินค่ะ ขออนุญาตไปเอาน้ำแข็งก่อนนะคะ นี่จ้า จวดจาดค่ะ จวดจาด บ่กล้ากินหลายค่ะ กินหลายบ่ได้เดี๋ยวสิจวดจาดแห้งค่ะ
นี่ที่ ห้อยตรงนั้นกินตรงสระน้ำนี่
เป็นยังไง เคยกินบ่
ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ใช้ได้ใช่ไหม นี่ข้อของแท้นี่
โอ้ย
จะกินหลายด้วยยาย
หน่อย ก็กินหน่อยมาเป็นตัวกูนี่